มิตรผลก็คงเป็นบริษัทกลางๆนะครับ เรา อยู่คู่ครัวไทยมา 67 ปี นะครับ เราเจริญเติบโตมาตลอดในช่วงของ 67 ปีนี้นะครับ จาก ที่เรามีกำลังผลิตแค่วันละ 750 ตัน อ้อยเนี่ยนะครับ ต่อวันเนี่ยนะ ถึงณปัจจุบันเนี่ยเราผลิตวันหนึ่ง 300,000 ตันอ้อยต่อวัน คงนึกภาพไม่ออกนะครับว่า 300,000 ตันอ้อยมันมากน้อยแค่ไหน ก็ลองเอารถ10 ล้อคันหนึ่งเนี่ยฮะมันก็บรรทุกได้20 คัน ได้20 ตัน ลองเอา20 หาร 300,000 เข้าไปดูนะครับต่อวัน 24 ชั่วโมงที่วิ่งเข้าวิ่งออกโรงงาน เราเคยมีชาวไร่ซึ่งเราดูแลแล้วเป็นคู่ค้ากับทางโรงงานนะครับ ก็ประมาณ 1,500 รายณ ปัจจุบันนี้เรามีประมาณ 250,000 รายนะครับที่มาอยู่ เราเคยอยู่เฉพาะในประเทศไทย ปัจจุบันเราก็ไปจีนไปออสเตรเลีย ไปลาวนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราเจริญเติบโตมาตลอดในช่วงของ 67 ปีนะครับ การเจริญเติบโตของเราทั้งหมดนี้นะครับเราบริหารงานโดยยึดหลักนะครับ หลักของเรามีอยู่ง่ายนิดเดียวนะครับเราเรียกว่าร่วมอยู่ร่วมเจริญ คำว่าร่วมอยู่ร่วมเจริญนี่คือร่วมอยู่กับใคร ร่วมเจริญกับใคร นะครับ ชัดเจนที่สุดนะครับเราร่วมอยู่ร่วมกับ ร่วมเจริญกับ ซัพพลายเออร์เรา ซัพพลายเออร์ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือชาวไร่ชาวนา ซึ่งมีอยู่ณปัจจุบันก็ประมาณ 250,000 ราย ทั่วโลกนี่นะครับในประเทศไทยเรามีอยู่ 40,000 ราย นะครับ ร่วมอยู่ร่วมเจริญถัดไปก็คงจะ เป็นกับสังคม กับประชาชนกับ community ที่อยู่รอบๆโรงงานเรา นะครับเราจะร่วมอยู่ร่วมเจริญด้วยกัน ที่สำคัญก็คือว่าร่วมอยู่ร่วมเจริญกับพนักงาน นะครับตัวพนักงานเองเนี่ยนะฮะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอย่างเช่นเราบริหารโดยการร่วมอยู่ร่วมเจริญกับชาวไร่เราอย่างไรนะครับ เรามีวิธีคิดอยู่ว่า คนที่มาเป็นชาวไร่เราเนี่ยนะครับ โรงงานหรือว่าบริษัทเองเนี่ยนะ จะต้องไป ทำยังไงก็ได้ไปช่วยยังไงก็ได้ ให้เขานี่นะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากที่เขาเคยเป็น อันนั้นก็คือว่าร่วมเจริญไปด้วยกันหมายความว่าเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโรงงานก็เจริญดีขึ้นโดยใช้หลักที่ว่า ชาวไร่ ชาวไร่มั่งคั่ง โรงงานมั่นคง นะครับนี่ก็คือใช้หลักเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีการตั้ง R&D ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะไปนั่งดูว่าในการที่จะปลูกอ้อยผลิตอ้อย นำอ้อยเข้าโรงงานเนี่ยทำอย่างไร ที่ ต้นทุนต่ำสุดสำหรับชาวบ้าน ทำอย่างไรให้ค่าขนมายังโรงงานเนี่ยต่ำสุด ทำอย่างไรให้เขาสามารถปลูกอ้อยในหนึ่งไร่นี่นะครับ มีปริมาณอ้อยได้มากกว่าที่เคยทำความหมายก็คือว่าก็จะทำให้รายได้ของเขานี่เพิ่มขึ้น พอรายได้เขาเพิ่มขึ้นก็หมายความว่าเขาก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาก็มีความเจริญรุ่งเรือง เมื่อเขามีความเจริญรุ่งเรืองเราก็เจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยนั่นคือสิ่งที่เราบริหารและเราทำนะครับ ในส่วนของพนักงานนะครับในส่วนของพนักงานเองเนี่ย เราก็จะดูแลเขาโดย ให้ทุกคนเนี่ยนะครับ มามีความคิดร่วมกันว่า เราเนี่ย จะมาช่วยกันสร้างไอ้หม้อข้าวใบเนี้ย ไอ้ใบที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทำอย่างไรถึงสร้างหม้อข้าวใบนี้นะครับ ให้สามารถที่จะฟีดเรา ให้สามารถจะมีข้าวให้กิน ได้ตลอดไปให้ยั่งยืนในเรื่องของหม้อข้าวใบนี้ ทำอย่างไรที่หม้อข้าวใบนี้ถึงจะโตไปด้วยกัน จะโตขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นพอหม้อข้าวโตขึ้นเราเองเป็นพนักงานก็โตขึ้น นั่นคือ concept หรือวิธีการบริหาร ที่เราใช้กับตัวพนักงานนะครับนี่ก็คือความอย่างที่ผมเรียนว่าเราบริหารอย่างร่วมอยู่ร่วมเจริญ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อปี 97 เนี่ยตอนที่เกิด เศรษฐกิจ ต้มยำกุ้งนี่นะครับมิตรผลเรา ไม่ได้ มีผลกระทบมากนักนะครับในตัวนี้เนื่องจากว่าเราใช้หลักในการบริหารอย่างที่เรียนแล้ว และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อครับหลักในการบริหารอย่างที่ผมเรียนนะครับ มันเป็นหลักเดียวกับเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ขอถัดไปเลยครับ เศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าก็คือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน ในตัวแล้วก็มีความรู้และคุณธรรม นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาแล้วก็ประคองสิ่งเหล่านี้มาตลอดนะครับด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับอย่างเช่นในการที่เราจะลงทุนในแต่ละอย่างนะครับ เราก็จะต้องมานั่งดูตัวเอง ว่าเราเนี่ย จะต้องลงทุนเนี่ยนะครับเราต้องไปนั่งดูว่า ก่อนที่เราจะลงทุน ขยายโรงงานออกไปสักหนึ่งโรงเราต้องกลับไปดูก่อน ว่าชาวไร่เราเนี่ยตอนนี้โตพอที่จะ ส่ ส่งอ้อยให้เราเพียงพอกับสิ่งที่เราขยายหรือไม่ ต้องกลับไปดูชาวไร่ก่อน ว่าเขาเนี่ยนะครับมีตัวนี้ด้วยหรือเปล่า ต้องกลับไปดูในแง่ของตัวตลาดว่ามันไปได้หรือเปล่า ต้องกลับมาดูว่าตัวเราเองทำได้เปล่า คนเราพร้อมไหมอะไรต่างๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้หลักต่างๆนะครับในการบริหารโดยใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นนี่นะครับ ไอ้ตัวจริงๆแล้วคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เราเอามาใช้เนี่ยครับ ที่ว่าเป็นทางสายกลางมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆนะครับ มันมีไอ้ทฤษฎีหรือมีวิธีการของตะวันตก ซึ่งอย่างที่ทางคุณวัฒนาบอกเมื่อกี้นะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของช็อตๆเป็นเรื่องของเป็นเรื่องๆไปมันไม่ภาพรวม แต่เรานำพวกนั้นมาใช้เช่นเดียวกันนำไปใช้เพื่ออะไรครับ เพื่อตอบว่า มันพอประมาณหรือไม่ เพื่อตอบว่าเรามีเหตุผลเพียงพอหรือยัง เพื่อตอบว่าเรามีภูมิคุ้มกันพอแล้วหรือยัง นะครับ ขอถัดไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับ นี่ครับ อย่างเช่น พอเราจะลงทุนตัวไหนสักตัวนะครับ เราต้องมีสวอตเพื่อถามตัวเองนะครับ ว่าเราเนี่ยไปได้ไหม นะคู่แข่งเป็นยังไง เราจะเดินต่อได้ไหม ชาวไร่เราเป็นยังไง พนักงานเราเป็นอย่างไรนะครับ และในการบริหารงานเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเอา risk management มาใช้ นะครับ เพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันในการบริหารงาน เพราะนั้นเนี่ยทั้งหมดของที่เรานำมาใช้จากตะวันตกเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ มันเป็น ทฤษฎี ของเศรษฐกิจพอเพียง เพียงแต่ว่าตะวันตกเนี่ยมันเป็นเรื่องของช็อตๆแต่ของเราเนี่ยนะเราจะเอาพวกนี้มารวมกัน แล้วก็ มาตอบคำถามของเศรษฐกิจพอเพียงว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วหรือยัง เรามีความพอประมาณหรือยัง เรามีเหตุผลพอเพียงแล้วหรือยัง นั่นนะครับนั่นคือวิธีการบริหารของเรา ซึ่งเราได้ใช้หลักการพวกนี้มาตั้งแต่ ตั้งนานแล้วนะครับ เราก็เพิ่งมาทราบว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราทำนี่นะครับ เข้าไปในลักษณะการบริหารงานแบบ เศรษฐกิจพอเพียงหลังจากปี 41 เป็นต้นมา เห็นชัดเจนนะครับว่าการบริหารงานแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันทำให้บริษัทเติบโตได้ มิตรผลเป็นตัวอย่างนะครับ 67 ปีเราก็เจริญเติบโตมา โดยการเราบริหารอย่างที่เรียนแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับขอเรียนว่าเป็นวิธีการบริหารซึ่งทำให้บริษัทยั่งยืน และเจริญเติบโต